ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้เดินทาง มายังป่าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้ามา จัดการ กับไอ้จิ้งจอกสมิงดำนะครับ ก็รอบที่แล้ว ผมได้ จัดการกับมันไปแล้วนะแต่ว่ามันยังมีชีวิตอยู่มันยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับ ผมได้ ไปหาอาจารย์มาอาจารย์ก็ได้ให้ เนื้อที่ ถูกปลุกเสกมาแล้วนะครับแล้วก็ มีน้ำมนต์มาด้วย เพื่อที่จะมาจัดการกับไอ้สมิงดำนะครับ ขืนปล่อยไว้มันก็เป็นภัยอันตราย ต่อผู้ที่สัญจรไปมา หรือผู้ที่อาศัยอยู่ ละแวกป่าแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องรีบจัดการกับมัน เลยนะครับเพื่อไมาให้ไปรบกวนใครอีกนะครับ นี่ผมก็ได้นำเอา เศษเนื้อที่อาจารย์ปลุกเสกมาให้ผมอีกนะครับ แล้วก็รวมถึง น้ำมนต์ที่อาจารย์ได้ ปฏิกรรมคาถามาให้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดการเล่นงานกับมันนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปจัดการกับมันผมจะต้องหา แนวทางก่อนนะครับว่าวางแผนในการจัดการกับมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูสถานที่ เพื่อที่จะทำการ จับไอ้สมิงดำนะครับ เดี๋ยว เจอสถานที่เหมาะๆเดี๋ยวผมจะทำการขุดหลุมพรางนะครับเพื่อที่จะจับไอ้สมิงดำก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ก็ เป็นป่าบริเวณ แถวนี้นะครับที่ไอ้สมิงดำมันใช้ ชีวิตประจำวันมันอยู่นะซึ่งมันเป็นถิ่นของมันเลยนะมันอาศัยอยู่ละแวกป่าแห่งนี้เลยนะครับ มันก็จะคอยจับจ้องดูผู้คนที่ อาศัยผ่านไปมานะครับ รอบที่แล้วผมก็เกือบจะเสียท่ามาแล้วนะครับถ้าไม่ได้อาจารย์ ผมช่วยไว้ผมก็อาจจะเสียท่ามัน แรกๆผมก็หลงเอาเนื้อไปให้มันกินอยู่ มาหลังๆนี่ ผมรู้ว่ามันเป็นจิ้งจอกไอ้สมิงดำ ผมก็เลยต้องต้องจัดการเล่นงานกับมันนะรอบที่แล้วมันไล่ผมจน ผมต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดกลับมา แต่วันนี้ ผมเข้ามานี่เพื่อที่จะจัดการกับมันโดยขั้นเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเก็บมันได้ก็คือจะเก็บมันเลยนะครับ แต่ท่านอาจารย์ผมก็ พยายามบอกผม ย้ำเตือนผมอยู่เสมอนะครับว่าอย่าไปประมาทกับมันนะ ให้เราคอยระมัดระวังตัวไว้ตลอดเลยเพราะว่าไอ้สมิงดำคนนี้มันก็ไม่ธรรมดามันเจ้าเล่ห์สุดๆนะ แต่ตอนนี้มันไม่รู้มันไปอยู่ทางไหนนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อเนี่ยมาหลอกล่อมัน ถ้าเกิดมันได้กลิ่นคาวเนื้อนะมันก็คงจะต้องออกมาหาผมอย่าง เร็วเลยแหละเพราะว่ารอบที่ก่อนนู้น พอผมเอาเนื้อออกมาล่อมันเนี่ยมันพรวดมาหาผมเลยนะ ขนาดมันยังไม่เจอเนื้อมันเจอผมมันจะกระโดดเข้ามาขย้ำแขนผมเลย ผมได้ข่าวว่าวันก่อนนู่นนะมัน ไปขับไล่ชาวบ้านที่ออกมาทำไร่ทำสวนอยู่ฝั่งนู่นนะ บริเวณแถวนี้ชาวบ้านไม่กล้าเดินผ่านเลยนะครับเพราะว่ามันมีไอ้สมิงดำ คนนี้คอยจับจ้องเล่นงานชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้ามันหาจับ ผู้คนไม่ได้มันก็ลงไปเล่นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะทางท้ายหมู่บ้านนู่น วันก่อนชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังว่ามันมีจิ้งจอก แปลกประหลาดอยู่ตัวหนึ่งออกมาไล่จับ แพะจับงัวชาวบ้านกินนะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นมันนี่แหละนะรอบที่แล้วเพราะว่าผมก็เคยปะมือกับมันมาแล้ว มันจะชอบกินแต่พวกของดิบของสดนะมันนี่เนี่ย สัตว์เลี้ยงชาวบ้าน สูญหายไปหลายตัวแล้วนะครับ เป็นเพราะน้ำมือของไอ้จิ้งจอกสมิงดำนี่แหละครับ ที่มันแอบมาย่องขโมยกิน ยามวิกาล กลางค่ำกลางคืนมันก็ออกมาจับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน อุ้ยอะไรมันเดินผ่านไปวะ เห็นแต่ด้านหลังมันไหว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  ไปทางไหนแล้ววะ ทำไมมันไวขนาดนั้นวะ เดินลงไปข้างล่างนู่นแล้วนะ ผมเห็นว่าแบบ เมื่อกี้เนี่ยมันเดินผ่านหลังก็ลวกไปนู่นไปอ่ะ เป็นมันหรือเปล่าวะ เอาเป็นว่า ถ้าเป็นมันนะ ถ้ามันอยู่ในละแวกแถวๆนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อที่ อาจารย์ผมปลูกเสกมาให้นะแขวนหลอกล่อมัน ยังไงเดี๋ยวมันได้กลิ่นเนื้อเดี๋ยวมันก็ต้องโผล่มานะครับ พอผมเดินมาถึงผาดำนี่นะครับ ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นสาบอย่างแรงมากเลยนะ น่าจะเป็นกลิ่นสาบของไอ้สมิงดำนี่เลยนะครับผมสัมผัสได้ รอบที่แล้วผมก็ได้กลิ่นแบบนี้เลย นี่นะครับต้นผาดำนี่นะครับ รู้ว่ามันแอบอยู่บริเวณแถวๆนี้หรือเปล่านะ ด้านบนนู่นค่อนข้างที่จะสูงนะก็เป็นไปได้นะ มันอาจจะแอบอยู่ด้านบนนู่นก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามีกลิ่นแรงมากเหลือเกิน ครับผมว่าผมได้สถานที่ที่จะจัดการกับไอ้สมิงดำแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าบริเวณตรงนี้มีกลิ่นสาบของไอ้สมิง ดำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ หลุมพรางกับดักมันไว้นะครับ เพื่อที่หลอกล่อให้มันลงมา หาเหยื่อนะครับ ครับนี่ก็เป็นเนื้อสดๆเลยนะครับเนื้อที่ ถูกปลุกเสกมาแล้วนะครับเพื่อที่จะมาหลอกล่อจับไอ้สมิงดำนะครับ เพื่อให้มันตกไปในหลุมพราง อันนี้นะครับที่ นี่นะครับเพื่อให้มันตกตกลงไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวด้านบนนี้ผมจะหา วัสดุ ใบไม้ปกปิดไว้นะครับเพื่ออำพรางมาให้มันเห็นนะครับ นี่นะครับพอผมทำหลุมพรางไว้นะครับ แล้วเอาเนื้อมาหลอกล่อไว้ตรงนี้นะเกิดมันได้กินข้าวเนื้อเดี๋ยวมันก็จะต้องลงมา ลงมาเพื่อที่มันตกหลุมนะมันก็จะเสียท่าผมเลยแน่ๆในงานนี้ ก็น่าจะ รับมือกับมันได้นะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาสถานที่หลบซ่อนก่อน เพื่อที่มัน ได้กินข้าวเนื้อเดี๋ยวมันก็จะปรากฏตัวออกมา ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ด้านบนนู่นนะครับ เพราะรู้สึก ผมรู้สึกได้ว่า บริเวณแถวๆนี้กลิ่น สาบของมันแรงมากเลย ครับ นี่ผมก็มาแอบ หลบซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินใหญ่นี่นะครับ สถานที่ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่า มันอยู่นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่น สาบตรงนี้ แรงมากเลย ครับตอนนี้ผมก็พยายามซุ่มมองมันอยู่นะครับ คิดว่าถ้ามันโผล่มามันจะต้องมาจากทางด้านหน้าผานี้นะ เฮ้ยทุกคน มันมาแล้ว ใช่จริงๆด้วยเป็นมันนี่แหละ มันลงมาแล้วนะครับ มันคงได้กินข้าวเนื้อจากที่ผม วางไว้นั่นนะ มันกำลังเดินลงมาแล้วนะครับ ผมบอกแล้วมันมันจะต้องอยู่แถวนี้ ก็เป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆด้วยนะครับ มันอยู่ด้านบนหน้าผาดำนู่นนะครับ มันอาศัยผาดำอยู่ตรงนี้เอง มันเดินเลาะลงมาแล้วนะครับ ทุกคนนะตอนนี้มันกำลัง เดินลงมาถึงชั้นล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเดินไปหาเนื้อผมแล้วนะ ที่ผมหลอกล่อมันไว้ คอยดูนะมันจะต้องตกหลุมพรางผมอย่างแน่นอนเลย ทุกคนมันมาถึงข้างล่างแล้วนะ มันมุ่งหน้าไปหาเนื้อผมแล้วนะครับ ทุกคนนะตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าเดินเข้ามาหาเนื้อ ผมแล้วนะ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วทุกคน คอยจับตาดูมันให้ดีๆนะ เกิดมันไปคว้าเนื้อผมเมื่อไหร่นะมันจะต้องตกหลุมพรางผมอย่างแน่นอนเลย
อ่ากูได้กินข้าวเหนียวตั้งแต่กูอยู่ข้างบนเขาแล้ว อ่า
คนมันลงมาแล้วนะครับ
วันนี้กูโชคดีจริงๆ อ่า
มันจะเดินไปหากินเนื้อผมแล้วนะ
อ่า
ทุกคนมันตกลงไปแล้วมันตกลงไปแล้ว
โอ้ยใครไปทำอะไรกูวะ
เฮ้ยทุกคนมันตกลงไปในหลุมพรางผมแล้วนะ เดี๋ยวผมได้เอาน้ำมนต์ของท่านอาจารย์ที่เตรียมไว้นี่นะครับ
เอ้ยใครมาทำอะไรกูวะ
ยังไงมันก็ออกมาไม่ได้แล้ว มันตกลงแน่นะยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับ
ใครมาทำอะไรกูวะ
เดี๋ยวผมจะเอาไอ้น้ำมนต์นี่ไป รดมันมันนะเพราะมันไม่ออกเฮ้ยมึงไม่ต้องออกมาเฮ้ย
อ้าว
จับดู
อ้าวมึงไปไหน
จับดู
อ้าว อ้าว
อืม
อ้าว อ้าว
อืม
อ้า
มึงเจอทำละ
ว เจ็บอ้าว
อ๋อ อืม
เจ็บ
อ๋อ
อ้าว
นะทุกคนนี่ มันตกลงไปแน่เนี่ยดู มันดิ้นวนวายอยู่เนี่ยนะ มึง เป็นไงมึงเสร็จกูแน่ไอ้สมิงดำ งานนี้มึงหนีกูไม่รอดแล้ว มึง
เจ็บ
มึงต้องเจอ เดี๋ยว
อ้าว อ้าว
เนี่ย
เจ็บ
มันอยู่นี่นะถูกขังไว้เนี่ยนะ
อ้าว
มึงต้องเจอน้ำมนต์อาจารย์มึง
อ้าว เจ็บ
เนี่ยนะทุกคน
ปล่อยกูไปเถอะ
อืม มึงไม่ต้องมาร้องขอ รอบที่แล้วมึงไล่กูแทบตาย นี่มึงจะมาร้องขอกูใช่ไหม
กูขอโทษ
นะมึง เห็นไหม นี่ มันอยู่ในรูนี่แล้วนะ มันไม่มีวันออกมาได้แล้วนะ นี่นะครับ ดูจิ้งจอกกับสมิงดำนะมันเส้นฤทธิ์เสร็จผมแล้วนะ
เจ็บ อ้าว อ้าว
เนี่ยนะ มึงจบสิ้นทีมึงนะ
อ้าว อ้าว เจ็บ ปล่อยกูไปเถอะ อ้าว อ้าว
ครับหลังจากที่ผมเอาน้ำมนต์ของอาจารย์ไปพรมแล้วรดมาแล้วนะครับสะกดดวงวิญญาณไว้นะครับ ผมก็ไม่รอช้านะเดี๋ยวผมจะรีบเผามันเลยนะครับ ไม่งั้นเพื่อไม่ให้มันออกมาเลยนะครับ ยังไงวันนี้จะเก็บมันให้ได้แล้วปลิชีพมันเลยนะครับ จะจะ
เจ็บ อย่าทำอะไรกูเลย
ตายวันนี้ เพิ่มนะให้มันออกมาเลยนะครับ จะย่างมันอยู่ตรงนี้เลยนะ ร้องไว้มึงร้องอย่างทรมานหวยหัวทำไมมึงไงมันก็ออกมาไม่ได้ เสียงมันเงียบหายไปแล้วหรือว่ามัน ตลบไปแล้ววะ กลิ่นควันไฟ ก็เปลวเพลิงน่าจะลงไปหามันข้างด้านล่างนู่นนะ ผมคิดว่ามันเสียงมันเงียบไปแล้ว มันน่าจะจบชีวิตของมันไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูมันใกล้ๆก่อนนะ เฮ้ยทุกคนมัน มันนอนแน่นิ่งไปแล้วอะ ผมว่ามันน่าจะ สำลักควันไฟเปลวไฟลงไปเผาไหม้มันอยู่ด้านล่างนู่นนะนะ จบไปสักทีไอ้สมิง ผมคิดว่าไม่ฟื้นแล้วแหละ โดนทั้งน้ำมนต์ของอาจารย์ไปด้วย แล้วก็มาเจอเปลวไฟ สุมเข้าไปอีกนะครับ ผมคิดว่ามันไม่รอดแล้ว ครับก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้เลยนะครับ มันจะต้องอยู่ให้ อาศัยอยู่บริเวณผาดำนี่นะครับ ก็เป็นจริงอย่างครับ มันอาศัยผาดำนี่อยู่นะด้านบนนู่นนะครับ อันเป็นว่า ปลิชีพจิ้งจอกสมิงดำได้แล้วนะครับ ก็ สิ้นชื่อสักที บริเวณแถวนี้ชาวบ้านชาวช่องก็จะได้ ผ่านไปผ่านมาอย่างสะดวกสบายแล้วนะครับ บริเวณสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็จะต้องไม่ได้สูญเสียสูญหายแล้วนะครับ ซากไอ้สมิง ดำมันขดอยู่ใต้ก้นหลุมนู่นนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมก็ ต้องกลับ ออกจากป่าแห่งนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะเย็นลงมาแล้วนะครับ เพราะผมจะต้องเดินทางออกไปอีก ไกลนะครับ ก็ปล่อยไว้ให้มันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ให้มันเป็นเป็นเหยื่อของพวก จิ้งจอกหรือพวกอะไรกินซากกับมันเองกันนะครับ ไอ้พวกนี้มันชอบกินซากกันซากอยู่แล้ว ผมเดินทางออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นว่างานนี้ผมมาปลิชีพ อ่าจิ้งจอกสมิงดำ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ